เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้านสวยบรรยากาศดีเลยทีเดียว เป็นสไตล์บ้านสวนครับร่มรื่นพื้นที่เยอะสามไร่สามงานครับเกือบสี่ไร่ ไว้ปลูก พืชผักปลูกผลไม้ทำบ้านไร่บ้านสวนกันได้สบายครับ ตัวบ้านก็ยังสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยหน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบ พื้นระเบียงด้านหน้าปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ มีสอง สองห้องนอนครับ มีสองห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องครัว มีโรงจอดรถจอดรถได้สองคัน บรรยากาศดีมากครับ ในสวนก็มีลำไย มีมะม่วงด้วย ต้นใหญ่แล้วนะครับ มีศาลาอเนกประสงค์ครับไว้ตั้งแทงน้ำ ในราคาเพียงสามล้านห้าแสนบาทครับ บ้านพร้อมที่ดินสามไร่สามงาน มีสระน้ำให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ